หืม หืม
อืม
หืม มันจะโดนมือเราไหมถ้าร้อนบอกพี่นะพี่จะได้วางก่อน
ครับผม โอ้โหเยอะอยู่นะพี่
โอ้ ขาย ญาติขายสวัสดีครับสวัสดีครับน่าทานค่ะสมุนไพรเยอะใช่ครับสมุนไพรผมชอบสมุนไพรเยอะมาก สมุนไพรแบบเยอะมาก เมนูนี้สมุนไพรเยอะๆแล้วบางสูตรก็เขาก็จะใส่อะไรนะ บางสูตรก็ใส่ใบกะเพราบางสูตรก็ไม่ใส่ อันนี้ก็จะเป็นเกลือครับเกลือ
เก๋อเก๋อ
พี่ลืมใส่ตอนตำ ดูไก่น่าทานอุ้ยดูไม่ได้มั้งดูได้ไหมไลฟ์สดคงดูไม่ได้ไก่ เพราะมันมีสีนี่ไง
เรือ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 
ไก่ใต้น้ำ
มีสีเรือเรือ
แต่ว่าเขาไม่เห็นอยู่ดีนะกล้องมันไม่ได้ชัดขนาดนั้น ใส่ผงชูรสดีกว่า จะได้ตำง่ายๆเด้อ โอ้โอ้ แซกพี่เปลี่ยนเพลงอีแซก จะตีทำอย่างนั้นไม่ได้
อะไร
เปลี่ยนเพลงด้วยแซก โอ้คนดูสวัสดีครับคนดู100ท่านเข้ามาแล้วฝากกดเข้าใจให้ผมด้วยเด้อ แม่ ไฟผี
วันนี้ไก่ใต้น้ำครับผม
ทำตอนนี้ทานกี่ทุ่มครับโหเห็นครับ <laughs> คุณช่างชัยเห็นไทยอุดรอุ้ยคนอุดรเหมือนกันเลย ทำตอนนี้โหน่าจะทันนะใส่ชูรส1ช้อนป๊าด ดูไก่ก่อนคนดู
ใส่น้อยไปเปล่าครับ
ใส่น้อยไป คุณอะไรเนี่ยคุณวีรยุทธ์ ลำปางมันน้อยไปนะ ไก่ตัวหนึ่งไก่2ตัวนะ ดูไก่ก่อนดูไก่ก่อน อันนี้เป็นเรื่องธรรมชาติครับ ไม่ต้องห่วง จะบอกว่าผมร่วงเหรอดูผม
ดกดำ
เสียงเพลงดังไปไหมครับคนดู คนดูครับคนดูครับ เตรียมทำไว้ใส่บาตรพรุ่งนี้เช้ามืดเหรอครับไม่ใช่ครับ
เสียงสากพี่ดังกว่าเยอะ
อะไรนะ
เสียงสากพี่ดังกว่า
<laughs> ไม่ใช่ครับว่าก็มันอยู่ใกล้นี่ไงมันอยู่ใกล้ไม่
อืม
ทำทานครับ พวกผมทานข้าวดึกครับคนดู ฝากกดเข้าจอเข้าใจเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ นี่ ตำสมุนไพรที่จริงเอาปั่นเอาก็ได้นะพี่ทำไมพี่ต้องมาตำวะ มันไม่ได้อรรถรสหรอ
อืมไม่ได้อรรถรส
อันนี้ก็จะเป็นกระเทียมไทย กระเทียมไทยครับใส่ไปเยอะ ชอบ สมุนไพรเยอะ ตำพออะไรนะเขาเรียกว่าไม่ต้องตำแหลกกัน โอ๊ย กระเด็นกระดอนออกหมด อันนี้ก็จะเป็นหอมแดง หั่นนิดนึงนะเดี๋ยว อีนัตตี้มาดูไลฟ์ไหมเนี่ยนัตตี้ นัตตี้ดีขึ้นยังนัตตี้ ดีขึ้นแล้วมากินไก่ใต้น้ำเด้อ โอ้คนดูเราหวบเลย คนตำหล่อนะครับ โอ้ยพูดนี้แค่น่าฟังหน่อย
ธรรมดาอยู่แล้วครับ
<laughs> บ้า แพงพี่
วันนี้ ฮิปโป2ตัวพี่ภารกิจ
เออ แล้วก็สำเร็จแล้วคุณนาก็มา คุณนามาเปรย์เรา ไอ้เบิร์ดมันเล่นผีบ้าคนเดียวมัน ไอ้เบิร์ด
อันนี้ไม่ใช่เหตุการณ์จริงนะครับแค่ในฝันนะครับ
นี่คือฝันนะครับคนดู ว่าหญ้าผมน่ะลื้อลื้อยื้อลื้อแบบลื้อแบบลื้อหมดเลยเหมือนแกจะปลูกหญ้าใหม่หรือเปล่าแล้วแบบแต่ว่าในฝันก็จะมีความดีใจเหมือนแกจะทำสระว่ายน้ำให้พี่ตรงกลาง
อ๋อ
พอมีพอกินดีกว่าใช่ครับคุณวรรณา ไม่ได้รวยหรอกมันก็อยู่แบบ ตอนนี้ก็สู้ สู้มากผมบอกเลยณตอนนี้เหนื่อย เหนื่อยพูดคำว่าเหนื่อยไม่ได้บอกเลยตอนนี้ ภาระหนี้สินเยอะ ไม่ได้เกิดมากองเงินกองทองก็อย่างนี้เลย แล้วก็ใส่พริกแห้ง อุ้ยพี่มันจะเผ็ดไปไหมพริกแห้งพริกสด
จัดมาเลยพี่
ใส่หมดเนี่ย
ใส่เลย
มันจะเผ็ดไปไหมอะ
ใส่เลยพี่คนกินเผ็ดทั้งนั้น
บ้าบอ <laughs> หนู อะไรนะทนสู้ทามใช่ครับ สู้สุดๆคุณนา หายไป3 วันโอ้ย ขึ้นบ้านนี้เดินขาลากเลยคุณวนาจะบอก
<laughs> ผมเกือบไม่ตื่นนะอย่างนี้เมื่อเช้า
คือร้านแบบเงียบแบบเงียบมาตลอดเลยเพิ่งมาขายได้3
เมื่อเย็นนี่
วันเนี่ยวันแม่เนี่ย วันหยุดยาวนี่ ที่ผมหายไป3 วันคลิปก็ไม่ได้ถ่ายอะไรก็ไม่ได้ลง
พี่แก้วจะหล่นนะ พี่แก้วจะหล่น
ฮะ
แก้วจะหล่น
โอ้โหสั่นสะเทือนขนาดนั้น เอ็ดเวิร์ดอยากมา สวัสดีครับสวัสดีพูดทักทายกันได้นะครับผม โอ้ เดอะแก๊งเราหายไปไหนหมด
สวัสดีครับ
คุณน้าคุณก้อยหายไปเลย
ไม่อะไรมา3 วัน
ไม่ <laughs> ได้ไลฟ์มา3 วันคนดูเราหายไปหมด อะไรนะ
ที่กดหาไม่เจอ
คื
คืน
นกดหาไม่เจอคุณฮวนนาผู้บ่าวบ้านนี้จะแมนขยันเฮ็ด
ไม่ได้ไหล
กับเขาเก่งแท้จ้า
อืมอยู่แล้วครับผม
<laughs> ชอบครับคุณภาษาชอบทำชอบกิน ผมก็ชอบทำเด็กก็ชอบกิน
เสียบไหล
น้ำไม่อยู่นั่นนะนั่นนั่นไม่ใครจะใส่ก็ใส่
แซกโอลิเวีย กัน อืม
เอาผ่อนเสียงเพลงตอนนี้เสียงเพลงดังไปไหมครับคุณพรรษาคุณวนา
ไอ้แซก แซกผ่อนเพลงหน่อย
ผ่อนเพลงลงหน่อยพี่ว่า
ผ่อนเพลง
เบาลงหน่อย มันดังไป เดี๋ยวข้างบ้านจะรำคาญ มีเมียสบาย ไม่ บอกเลย
ใช่เมียทำกับข้าว
ตอนนี้ผมไม่อะไรนะ คือไม่มีใครทำให้กินเราก็ต้องทำอะแต่ถ้ามีคนทำให้กินก็ต้องใช้เขาดิ
อืม
ผมไม่ทำหรอก <laughs> ไม่ดังคุณมานาบอกไม่ดัง
อ๋อโอเคครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ แล้วก็จะใส่อันนี้ พริกไทยขาวพริกไทยดำ1ช้อนนะครับ อย่างละ 1 ช้อน
อย่างละหนึ่งช้อน
ห่วย โอ้พริกไทยผมซื้อมาเยอะมากผมผีบ้าไหมคนดูแล้วซื้อมาก็ไม่ได้ใช้ บ้าบอมากเลยผมเนี่ย
เผื่อ
เผื่อแผ่เผื่อ เดี๋ยวมันจะหล่นเราต้องมาดู ตอนนี้ไฟก็เดือดไม่รู้จะเดือดยังไงแล้วเนี่ย ไก่เครื่องเทศก็ยังไม่เสร็จเลย สวัสดีครับผู้คุยทักทายกันนะครับคุณดู ฝันหลายอย่างแล้วเมื่อคืนฝันแบบอะไรนะ ฝันว่าถูก หออัวยอนั่นแหละ
อ่า
70,000 กว่าบาท
คณิตศาสตร์ชาวบ้านครับ
อะไรศาสตร์ชาวบ้าน
<laughs> คณิตศาสตร์ชาวบ้าน
อะไรคือศาสตร์ชาวบ้าน
หวยฮอยอใต้ดิน สวัสดีครับคนดู44 ท่าน
ว้ายสวัสดีครับเข้ามาอีกแล้วคนดูเข้ามาอีกแล้วตอนนี้เรากำลังตำเครื่องเทศทำไก่ใต้น้ำนะ คุณบุญรัตน์สวัสดีค่ะลูกทำอะไร
สวัสดีค่ะ ลูกทำอะไรกินวันนี้
กินวันนี้แม่เพิ่งมาจ้าวันนี้ทำไก่ใต้น้ำครับแม่ตอนนี้ตำสมุนไพรอยู่ครับ ไฟผมเนี่ย
ไฟจะมอดแล้วครับ
ไฟจะมอดละเครื่องเทศผม เพิ่งจะได้ เนี่ยจะได้แล้วแม่ แม่รอทานเลยบอกเลย
3 ทุ่มได้กิน
ใครบอก3 ทุ่มเลยเพราะว่านึ่งรอบแรก25 นาทีรอบสองไม่ถึง
ไม่ถึง
เพราะหลังจากนี้ก็คือไม่ได้ทำอะไรแล้วครับ นั่งคุยกัน รอเวลากินข้าว พวกผมลองท้องแล้วแม่ ขยันทำจังลูกขอบคุณครับแม่ ต้องขยันครับแม่ตอนนี้ ไม่อยากจะพูด ตอนนี้เหนื่อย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  นี่
ใส่สมุนไพรใส่ไก่ไปแล้ว
ใส่สมุนไพรมันเห็นไหมล่ะเดือด ในหม้อ
ในหม้อมืดมาก
นั่นเลย
นี่ใส่ลงไป
นี่ สมุนไพรครับ สมุนไพรเราก็จะปรุงเครื่องเลยนะครับปรุงเครื่องโอ้ยสมุนไพรเราเยอะมากเลยสมุนไพรเยอะกว่าไก่คนดูบอกเลย แซกกี้เอาทัพพีให้พี่หน่อยแซกกี้ พ่อพี่เลี้ยงไก่บ้านขายอร่อยมากโอ้ บอกหลานด้วยนะนั่นเลยเราจะฝากบอกให้ บ้าน แซกโอลิเวียเดี๋ยวเราจะไปบ้านแซกโอลิเวียสักวันหนึ่งเราไปเอา
ไปเอาไก่
ไก่ ไปเอาไก่บ้านไอ้แซกมันบอกว่ามันจะ
โละไก่
โละแล้ว มันบอกว่าไก่มันชอบขี้นี่แหละพี่ถึงไม่อยากให้เลี้ยงไก่
หายไวๆนะคะหายไวๆนะ
ได้เลยเดี๋ยวบอกให้ครับ ไม่รู้ว่านัด นอนหรือเปล่าไม่เข้ามาดูไลฟ์เราเลย มันบอกว่าถ้ามันหายมันจะมานะ ตามมากินไก่ใต้น้ำสิ
กินปั๊บหายเลยเนาะ สมุนไพรแน่นๆ
ใช่ครับผม นี่
วนไปเรื่อยวนไปเรื่อย
ไข่วันไปเลย
ดังครับคนดัง
คนดังนั่งขี่ คนดังกี่โมงคนดู100คน เองแจ็คกี้
ติดตามคนดังด้วยนะครับ
เครื่องปรุงนะครับเครื่องปรุงนะครับตอนนี้เราก็จะมี
ไม่อยู่นั่นนะแซก
รสดีครับรสดีรสดี รสดีน้ำตาลนิดหน่อยครับอันนี้ตัดเค็ม ไม่ใส่เยอะครับอันนี้ แล้วก็น้ำเปะอุ๊ยพี่ใส่เกลือเยอะไหมวะ
พี่ใส่เกลือไปประมาณ
อ่ะนี่เดี๋ยว
ไม่เยอะพี่ช้อนชาสองช้อนชานะ
ไม่เดี๋ยวมันเค็มเราค่อยปรุงอีกรอบแล้วกัน สุกแล้วเราชิมเราค่อยปรุงแล้วก็ใส่น้ำปลาร้านิดหน่อย
จืดดีกว่าเค็มเลย
จืดแล้วยังปรุงได้นะคนดู พูดคุยทักทายกันได้นะครับผมคนดู ใส่จักน้อยก็ได้สิ แล้วก็จะโคเล่ โคเล่ โคเล่โคเล่
วันนี้ได้อะไรกินเอ่ยครับทุกคน
นี่แล้วโคเล่นะครับโคเลโคเล โคเลโคเลวิแค่นี้ก็หอมแล้วบอกเลยคนดู ผมใส่อันนี้ละ ผมใส่น้ำแข็งนี่เราจะน้ำเย็นวางบนอย่างนี้ รอให้น้ำอันนี้ ร้อนเราก็เปลี่ยนน้ำตอนนี้กี่นาทีละจับเวลา25 นาที
ตอนนี้โอเคจับเวลาแล้วครับเสร็จตอน
ตอนนี้
20:29 นาทีครับ
29 นาทีเราจะเปลี่ยนน้ำ แล้วรอบสองเราจะอีก20 นาที เอามาใกล้ๆหนึ่งมันไม่ถึง
เรียบร้อย
นี่ต้นหอมใบมะกรูดผมใส่ไปแล้วนะครับแล้วผมก็จะใส่ใบกะเพรา อันนี้คือเป็นขั้นตอนที่อันเสร็จสิ้นรออีก5 นาทีก็ได้ทานแล้วครับ คนก่อน หอมมาก อยากให้คนดูได้กินป่ะ
แม่
เนาะ
แม่ทัพยังได้กลิ่นตื่นมาหาเลย
ขนาดป้ารันบ้านอยู่ข้างหน้าป้ารันยัง มาส่องดู จะวับจะวับ อร่อยชัวร์ แล้วก็ถึงลูกชาย ลูกชาย ยาบนาอายุเท่าไหร่ครับ หืม หืม หืม
อืม
หืม มันจะโดนมือเราไหมถ้าร้อนบอกพี่นะพี่จะได้วางก่อน
ครับผม โอ้โหเยอะอยู่นะพี่เยอะอยู่นะเข้าบ้านน้อย
โอ้ โห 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 เยอะนะเนี่ยเอาวางก่อนพี่ว่ามันจะร้อนนี่นี่วางตรงนี้ก็ได้เอาทำไมพี่ไม่วางตรงนี้ตั้งแต่แรกวะ
ๆ <laughs> กลัวไม่เห็นมั้งพี่
เออ ว้าว อุ้ยเฮีย เดือดของเดือด
ของเอ็กเวิร์ดพี่ <laughs> เอ็กเวิร์ดมารอพี่เดี๋ยว
ของเบิร์ดนะนี่อันนี้ของเบิร์ดนะฮ้อน เอื้อฮ้อนเอื้อสมหนาเอื้อฮ้อน <laughs> ทรมานลูกฉัน ไปยกไปนู่นเลยโอ้ยคนดูดูดู ว้าวไก่ใต้น้ำของเราไปเอาไปตรงนั้น
เดี๋ยว
ไปพร้อมกินข้าว
หยุดคลิปก่อน